สวัสดีพี่น้องผู้เข้ามาชมทางช่องยายจื้นแซ่บนัว มื้อนี้พี่น้องยายจื้นมาซีดเบ็ด ไป สิพาไปเบิ่ง มันสิกิน มันสิได้หรือบ่ได้พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชม เบิ่งทางหลังเอาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวนี้อยู่ทางฝาย ฝายของบ้านกุดแคน บ้านกุดแคนทางหนองเรือเด้อพี่น้องเด้อ เอา เดี๋ยวแม่ยายจื้นสิเอาเหยื่อลงไป สิได้บ่ได้พี่น้องต้องคอยติดตามชม เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆ เบิ่งไปเรื่อยๆ อาจสิบ่ได้เว้านำ ถ้าเอาปลา คือบ่แจ้งเด้อวะ ทางใดวะ อ่ะ พี่น้อง ขยับกล้องหา ช่วงนี้ปลากินเบ็ดพี่น้อง อยู่ข้างล่างเขาเจ้าก็หว่านแห ได้เหยื่อจากเซียนบอยพี่น้อง เซียนบอยทางอำเภอแก้งคร้อ แม่นแล้วพี่น้อง บาด มาแล้ว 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 บ่ อัดคลิปวิดีโอ อัดลงช่อง อัดลงช่อง มาแล้ว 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 เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งผลงาน เดี๋ยวสิให้เบิ่งอยู่ เฮ็ดเหยื่อบ่เป็นดอก อาศัยเหยื่อเพิ่น บ่ อยู่บ้านฝนตกบ่ อันนี้ก็ครึ้มๆ แต่ว่าก็มีปล่อยๆ คือจั่งเหยี่ยวจักจั่นนี่ล่ะ หางเทื่อ เบิ่งกันแบบยาวๆ พี่น้อง เบิ่งกันแบบยาวๆ พุ้นน่ะ ฝ่ายทางอันหน้าบ้านเขาเจ้ากันดึงเอา ดึงเอา มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า หน้าบานกับปลายน้ำ ปลายน้ำมีผู้เดียว หน้าบานมีสี่ห้าคน ปลายน้ำมีผู้เดียว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว นี่แหละตะกั่วน้อยเอามาใส่กันมันก็เลยเกี่ยวกัน นึกว่าคันว่าทีแรกว่าสิเมือบ้านแหละ ก็เลย โอ๊ย เพิ่นปล่อยน้ำ เพิ่นปล่อยน้ำอีก เลยถามบอย บอยว่านี่เร็วน้ำมันแห้งอยู่แล้ว บ้านนี้ว่าซั่น ก็เลยอยู่ ฝนปล่อยมาอีกแล้ว ฝนตกมันหา เออ มาปล่อยอีก เมื่อคืนนี่ปล่อยบานเดียว มันมาปล่อยมื้อเช้า น้ำมันอังเลย น้ำมันอังลงมา ฝนตกแล้ว ฮะ ก็จังว่านี่แล้ว มันสิออกบ่ พายุพี่น้อง ที่แรกก็ว่าสิไปอันเปิดบูธน้ำปลาร้าละ บัดนี้พายุเข้าฝนตก ก็เลยพากันยกเลิก เอาไว้ให้มันแดดร่มลมตกซะก่อน มันอากาศเปิด มันจังสิได้อารมณ์กับการไปเปิดบูธน้ำปลาร้า โอ้ย บ่ทัน เอา ฝนตกแล้ว เดี๋ยวไปใส่เสื้อกันฝนก่อน เออ เออ เนาะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม พี่น้อง ต้องใส่เสื้อกันฝนเตรียมพร้อม เดี๋ยวฝนตกมามันสิลำบาก เบิ่งบรรยากาศพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้น ฝั่งทางพี้เขาเจ้าก็เอาคักคือกันพี่น้อง เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักวางจักคราว เดี๋ยวเฮาจั่งสรุปว่าสิได้หลายได้น้อยมื้อนี้ เบิ่งคลิปไป เอาทางนี้เนาะพี่น้อง บาดนี้เอาทางนี้บาดนี้ โอ้ย ห่วงสิเปียก เบิ่งกันแบบยาวๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้ยายจื้นมาตกปลาที่หนองเรือ บ้านกุดแคน ฝายน้ำเซินพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พี่น้องผู้เพิ่นว่าไปซีดเบ็ดให้มันได้จักเทื่อแหน่ อย่าเอาตั้งแต่คลิปบ่ได้มาให้เบิ่งหลายว่าซั่นเพิ่นว่า เอา บัดนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ได้หรือบ่ได้เม็ดนี่ พุ้นน่ะ ทางหลังเขาเจ้าก็ดึงเอาอยู่ ขยับให้พี่น้องเบิ่งนำ เดี๋ยวคันได้สิเอาขึ้นมาให้เบิ่ง กับบรรยากาศฝนตกรินพี่น้อง ครึ้มๆ พายุเข้า แม่จื้นก็เลยว่าหาซีดเบ็ดกันนะว่าซั่น กำลังตอด น้ำมันแห้ง คนกำลังหลั่งมาพี่น้อง เขาเจ้าว่าปลากินเหยื่อ คนกำลังหลั่งมาทุกสารทิศ บ่ว่าสิเป็นทางอุดร ทางยโสก็มี หลายทิศหลายทาง โอ้ ตอดซื่อๆ พี่น้อง บ่กิน พุ้นน่ะ ทางพุ้นเขาเจ้าก็เอาด่างลง มัดใส่ไม้ ลากขึ้นมา มีแต่ปลาขาว โอ้ ร้อน ใส่เหยื่อลงไปใหม่พี่น้อง บ่ใส่หลายเด้ ใส่หน่อยๆ คันใส่หลายมันบ่กิน ใส่หน่อยๆ คาบกับโลด นี่ใส่หน่อยๆ ซ้ำ น้ำมันแห้งหมดนั่น ปลาบ่ขึ้น ปลายน้ำเลย น้ำ เราจะคอยติดตามชม เม็ดนี้ต้องได้ เหยื่อนี่ต้องได้พี่น้อง เอา คือบ่ตอด <laughs> ถ่ายพี่น้องเบิ่งบ่ตอดซ้ำ เขาเจ้ามาเทดินเททราย เขาเจ้าสิก่อสร้าง ฝนกำลังตกพี่น้อง พายุมันบ่เหลี่ยมบ่ฮ้อง บ่เป็นตาย้านดอก มันเป็นพายุ ตีบ่ถืกหม่องมันบ่ หรือจั่งใดคือบ่ตอด บ่หนึ่งคือเล็งแท้ เป็นจั่งซี้แล้ว คันให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้ บ่กิน เมื่อคืนนี่มันบ่เห็นหุงพี่น้อง ไต้ไฟบ่ได้เลย กินดีดี แม่ยายจื้นได้อยู่ประมาณ เอ้า มาอยู่พี่น้องบาดนี้ หัวคือเขา หัวคือเขา มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งสิโตใหญ่ส่ำใด อุ้ย นี่มาแล้วพี่น้อง เอา ผลสรุปแล้วพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ ฝนรินพี่น้อง โทรศัพท์สิเปียก โทรศัพท์สิเปียก เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เฮาจั่งมาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้เฮาพักไปซะก่อน ฝนมันตกริน คลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยังนั้น พี่น้องถ้าคอยติดตามชมเด้อ ทางช่องยายจื้นแซ่บนัวเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นอยู่บ่เซาหลายมื้อแล้วพี่น้อง คาเดินทางไปเปิดบูธน้ำปลาร้า ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอก แต่ว่ามันมีเสียงเพลงเสียงหยังนำ ก็เลยว่า โอ๊ย ถ่ายไว้ก็บ่อันดอก มันมีเสียงเพลงอันลิขสิทธิ์เขาเจ้า เอา สิเอาเบ็ดลงไว้แล้วสิปิดคลิปแล้วพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจั่งสิมาสิต่อ พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์อย่าข้ามโฆษณา ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้นะ ได้ล่ะ นี่ ในถัง เอา ตอดแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เอาอีกแล้ว ว่าสิเอาปิดคลิปว่าซั่น ให้พี่น้องเบิ่งตัวนี้ก่อน มาเรื่อยๆ ฝนกำลังริน ปลากำลังเข้าพี่น้อง อยู่ทางนี่ละ กุดแคน ไปประตูน้ำเซิน อำเภอหนองเรือพี่น้อง ขอนแก่น นั่น เอา ปิดคลิป เดี๋ยวสิมาลุยต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไป สิพาไปเบิ่ง พี่น้องอยากเห็น ได้หรือบ่ได้มื้อนี้ พี่น้องจ๋า นี่ถุงหนึ่ง แล้วก็อีก นี่อีกถุงหนึ่ง เป็นสองถุงพี่น้อง สิอยู่ประมาณ 20 กิโล เนี่ยถุงใหญ่ ถุงใหญ่ ถุงใหญ่อยู่ข้างใน มันได้เมื่อคืนนี้ครับ เอา ปิดคลิปไว้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สิเป็นคลิปนั้นพี่น้อง ถ้าคอยติดตามชมเนาะ ฝนตกรินเนาะ เฮาจะมาเบิ่งว่าสิเป็นจังได๋ สำหรับมื้อนี้หาอยู่หากิน มาซิดเบ็ดอยู่ทางหนองเรือ หรือว่าลำน้ำเซิน ทางบ้านกุดแคนเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องมีความสุข เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ พร้อมอย่าข้ามโฆษณา อย่าลืมเด้อ สนับสนุนน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้นเด้อพี่น้องเด้อ สนใจสั่งซื้อ 0828505759 เด้อพี่น้องเด้อ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสแซ่บนัวตรายายจื้น เอา บรรยากาศพี่น้อง ฟ้าครึ้มๆ เอาไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า หาปลาก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย